นี้ยุงไม่เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงตีหนึ่งพี่ ก็จะนอนได้นะครับ โอ้ย เรามากวนขันเงินซะแล้วนะครับ ขันเงินลุก สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่พังช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้ ควานหลาย จะพา เอฟ ซี มาดู แม่ขันนอนกันนะครับ ตอนนี้เวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่านะครับ ดูพังขันเงินนอนกันนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ควานหลายได้เปิดไฟไว้นะครับ ขันเงินก็นอน หลับอย่างสบายใจเลยนะครับ นะครับ นอนหลับสบายใจเลยนะครับ พังขันเงิน ตอนนี้ควานหลายได้ ส่องไฟให้ขันเงินนอนนะครับ นี่ครับ หลับอย่างสบายใจเลยนะครับ อิ่มหมีพีมันมาก นอนไม่ อายใครเลยนะครับ นอนที่สว่างสว่างได้สบาย วันนี้ยุงไม่เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงตีหนึ่งพี่ ก็จะนอนได้นะครับ โอ้ย เรามากวนขันเงินซะแล้วนะครับ ขันเงินลุกซะแล้วนะครับ ตกใจเลยนะครับ ตกใจแล้วนะครับ ตอนนี้ขันเงินลุก ขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ ค่ำคืนนี้ ขันเงิน <laughs> น่าจะนอน หลับสบายนะครับ แต่ว่าควานหลายได้มากวนนิดนึง นอนต่อได้นะลูก นะครับ ฝันดีหรือฝันร้ายไม่รู้นะครับ <laughs> น่าจะฝันดีนะ ในยามค่ำคืนนะครับ ควานหลายแอบ มานะครับแอบมาตอนกลางคืนแล้วก็ เปิดไฟ เสียบไฟไว้นะครับผมควานหลายเปิดสปอตไลท์นะครับ ขันเงินรู้สึกตัวก็ลุกขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ น้องใหม่ของเราใกล้จะมาถึงแล้วนะครับควานหลายก็เลย แวะมาเอาของที่นี่นะครับ ควานหลายชาร์จโทรศัพท์ไว้อยู่ตรงที่ ขันเงินนอน แล้วก็ มาเอากล้วย นะครับ เพื่อจะไปให้ น้อง ใหม่ของเรานะครับ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับน้องใหม่ของเรา ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม น้องใหม่ของเรานะครับ ตอนนี้ ขันเงินรู้สึกตัวแล้วก็ ยืน ลุกขึ้นนะครับ เหมือนกับควานหลายจะได้มาปลุก ให้ต้อนรับน้องใหม่ของเรานะครับ ในช่วงขณะนี้ตีหนึ่งกว่าๆนะครับผมตีหนึ่งกว่าๆน้องใหม่ของเราก็เข้ามานะครับ แต่ยังมาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวควานหลายก็ จะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ควานหลายมีโอกาสนะครับผม เพราะว่าควานหลายได้มานอนเฝ้านะครับ มารอนะครับ ควานหลายยัง มารอตั้งแต่ ที่ไลฟ์ ขายผลไม้นะครับผมออนไลน์ ควานหลายก็ยัง ไม่ได้ไปไหนนะครับ ควานหลายก็มานอนรออยู่ที่นี่กับเพื่อนๆนะครับผม สงสัยนางจะหิวแล้วนะครับเดี๋ยวควานหลายก็จะได้เอา ของกินให้นางโอ้ย เดี๋ยวครับ หาวนอนนะครับ หาวนอนนะ นะครับหาวนอนนะครับ ดูช้างหาวใครเคยเห็นช้างหาวนอนไหม เอาละครับมาดูใกล้ๆนะครับช้างหาวนอนโอ้ ดูฮะ ควานหลายจะให้กิน ต้นสับปะรดนะครับ ตื่นขึ้นมา ควานหลายต้องขอโทษแม่ขันเงินด้วยนะครับ ที่ ได้มารบกวน ช่วงเวลาหลับเวลานอนนะครับ ต้องขอโทษแม่ขันนะคะ ที่ควานพ่อควานได้มากวนเวลาหลับเวลานอนตื่นขึ้นมาต้อง ให้กินได้เลย เพื่อไถ่โทษนะครับ ตื่นขึ้นมาต้องมีของกินเพื่อไถ่โทษ เขาจะได้ ไม่โกรธเราเขาจะได้ไม่หงุดหงิดนะครับ ต้นสับปะรดต้นเริ่มเลยนะครับ เก็บไว้ให้ขันเงินกินนะครับ ตอนนี้ก็ ควานหลายก็เพิ่งตื่นนะครับผมควานหลายเพิ่งตื่นเพราะว่า ช้างจะมาถึงเขา ทาง น้องใหม่ก็ได้โทรศัพท์มานะครับ พ่อควานที่นำ น้องใหม่ของเรา ก็โทรศัพท์มาว่า น้องใหม่จะมาถึงแล้วนะครับก็เลยต้องลุกนะครับก็เลย สึกตัว วันนี้ก็อาจจะเสียงไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าช่วงกลางดึกนะครับ ก็ มีหมอกเมฆหมอกลงนะครับผมไม่ได้นอนอ ในที่ร่มนะครับพวกเราไปนอน กลางถนนนะครับ หรือว่าข้างๆถนน เอาเต็นท์ก็มีเต็นท์มากางด้วยนะครับ บางคนก็ได้นอนข้างนอกนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะว่าควันไหล นอนเอ่อตาก ตากหมอกนะครับ น่าจะ หวัดน่าจะลงคอซะแล้วนะครับ ก็แม่แม่ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมเพราะว่าควันไหลก็ ไม่ได้เป็นหวัดนะครับควันไหลก็จะดูแล สุขภาพตัวเอง เพื่อจะได้มา ดูแลน้องช้างของเราทั้งสองเชือกนะครับ วันนี้ก็มีมิตรหมายที่ดีนะครับ มีมิตรหมายที่ดีที่ว่าน้องใหม่ของเราจะมาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวควานหลายก็จะได้เอา กล้วยแล้วก็ ผลไม้ไปให้น้อง นะครับ ตอนนี้กล้วยก็อยู่ กับควานหลายแล้วครับ นี่ครับผลไม้ อันนี้ก็กล้วยนะครับ เตรียมไว้ ให้ น้องใหม่นะครับที่แบ่งกันไว้เมื่อวันเอ่อ ตอน เรา แบ่งกับขันเงินตอนที่ขายผลไม้ออนไลน์นะครับ แม่มน ท่านได้ปิด นะครับ ท่านได้ปิด ร้านให้พังขันเงินนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามาอุดหนุนและก็สนับสนุน สมทบทุนสร้างบ้านให้กับพังขันเงินและก็ เพื่อนๆของทีมงานก็มี บ้านของ พังคำหมื่นบ้านของขุนเงินแล้วก็ บ้านของ พายภูผาพังโบวี่นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่อุดหนุน แล้วก็ให้กำลังใจ กับทีมงานของเรา กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราทุกๆเชือกนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรับน้องใหม่กันได้เลยนะครับส่วน คลิปนี้ ควานหลาย ค่ำคืนนี้ ควานหลายกับ พังขันเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม